ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดู สาเหตุที่ทำให้ลูกปืนแตกบ่อย มาก และอีกอย่างหนึ่ง ไขน็อต แกนล้อเข้าไปจนตึงล้อจะฝืด ไม่หมุนต้องคลายน็อตออกวิ่ง เนี่ยฮะ คันนี้เวฟ125จำได้ไหมครับคลิปที่ผมเคยสอนเปลี่ยนลูกปืน ผมเคยเน้นมากเลยเนี่ยเห็นไหม บูทกลางดุมนะครับสำคัญ ลูกค้าบอกว่าไปเปลี่ยนลูกปืนมาไม่ถึงอาทิตย์ มันลูกปืนแตกมันคอน เปลี่ยนไม่ถึงอาทิตย์เป็นอีก ที่ผมเคยย้ำเสมอว่าถ้าเปลี่ยนลูกปืนให้เปลี่ยนทั้งสองฝั่งเห็นไหมฮะไอ้ตัวเนี้ยมันแห้งเห็นไหมเวลาหมุนมันจะขัดขัดกึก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  ถ้าลูกปืนดีมันจะหมุนคล่องเลยอันนี้มันติดกึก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 ก็ไม่เปลี่ยน เห็นไหมฮะ เนี่ยบูทกลางดุม ไม่ชนกันเห็นไหมมีผลไหม3ตัวพังหมดเลยลูกปืนเอ้ย3พวงพังหมดเลย ที่ผมเคยพูด วันนี้เราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วมาแก้บูทกันเดี๋ยววิธีแก้จะทำไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูครับ ไปเปลี่ยนลูกปืนมาใหม่เปลี่ยนให้ลูกค้าแต่ เบ้ามันเสีย ก็ไม่แก้ไขให้ลูกค้านะฮะ เห็นไหม ถ้าเจออาการนี้มันต้องแก้ครับถ้าไม่แก้มันก็ไม่มีประโยชน์ วิธีการแก้ ก็หากระป๋องเบียร์ครับมาตัดแล้วก็ซับ แต่ผมจะไม่ทำแบบนั้น ผมจะเอาลวดเชื่อมอะ แต้มแต้มแต้มแล้วกดลงไป มันแก้ได้หลายแบบหลายวิธีครับแล้วแต่ช่างจะทำแบบไหน เทคนิคใครเทคนิคมันครับ เห็นไหมครับ ที่เปลี่ยนมาใหม่ จระบีเดิมๆ เดี๋ยวเราก็ต้องเพิ่มจระบีให้ลูกค้า เปลี่ยนตัวนี้ก่อนของใหม่ เบาไม่ดีใช้อย่างดีหน่อยครับ NSK งัดฝาออกครับ นะ เราก็อัด ใส่เพิ่มไป ปาด ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าผมจะทำแบบนี้ทุกครั้งครับ แต่มันอยู่ที่ว่าเราทำไงก็ได้ให้มันทนนะลูกค้าทำกับเราไปมันต้องทนเพราะว่าเขาเสียเงิน เงินทุกบาททุกสตางค์ของลูกค้ามีค่าครับ อันไหนไม่ดีเราก็ต้องทำให้เขา แก้มันจบทีเดียวครับ อาจจะแพงกว่าคนอื่นหน่อยแต่มันก็อาจจะจบ ไม่ ต้องทำหลายรอบ ฝั่งนี้แน่นโอ้ฝั่งนี้ก็ไม่แน่น ฝั่งนี้ก็ไม่แน่นครับ เดี๋ยวอัดจระบีไว้ก่อน กดลงไปเลยครับ ใช้แหวนครับ ซับไปหนึ่งตัวเพราะว่ามันห่างประมาณนี้พอดี หาแหวนที่ว่ารูมันรอดได้ครับ แต่ก็อย่าให้ใหญ่ถึงขอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมุนไม่ได้อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้ามันใหญ่เกินแปะขอบเลยมันจะทำให้ลูกปืนไม่หมุนแล้วหมุนได้ เราแต้มขอบลูกปืนอะพยายามแต้มให้มันเสมอเสมอนะครับแต่ละฝั่ง เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนูนๆเราก็ แต่งตะไบออก เพราะว่าเวลามันลงมันจะได้กึ่งกลางถ้าแต้มฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่เท่ากันมันจะเอียงเดี๋ยวลูกปืนมันก็จะ มีปัญหา เดี๋ยวก็ตะไบออก เราใช้กระดาษกับเทปพันนะครับ เข้าไปเพื่อให้มันไม่คอนมาก ส่วน มันไม่ลูกปืนสองฝั่งไม่ชนกันตัวนี้คอนข้างในเหมือนต้นคลิปเราใช้แหวนครับแหวนแตะเนี่ย เราเทียบดูความหนานะครับก็คือให้มันเราต้องดูว่ามันห่างประมาณกี่มิลอันนี้ที่ผมเช็คมาคือมัน มิลกว่าๆเกือบ2 มิลก็ตัวนี้พอดี นะ ส่วนที่เราเชื่อมพอกลูกปืนเชื่อมอ่ะเราจะใช้ความร้อนสูงนะใช้แต้มแป๊ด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 เอา ไม่ให้ลูกปืนมันร้อน มากแล้วก็ให้มันเสมอกันทุกด้าน ถ้าเราแต้มหนาฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วตอกลงไปมันจะไม่ได้ศูนย์เดี๋ยวลูกปืนจะเสียไว แหวนซับเราก็ใส่เข้าไปใส่บนก็ได้หรือใส่ล่างก็ได้แล้วแต่ถนัดครับ ผมจะใส่ล่าง แล้วแกนตัวนี้เป็นตัวบังคับ ไม่ให้แหวนมัน เอียงซ้ายเอียงขวาใส่ตัวนี้ไป จระบีทาลูกปืนให้มันลงง่าย ใส่ลงไปครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์26ต่อ โอเคครับเสร็จหมุน เป็นอันเสร็จครับ ตอนนี้ไปเปลี่ยนลูกปืนสเตอร์กัน แล้วก็ประกอบ